สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มามี้ต้าค่ะจะมาทำความสะอาดหลังบ้านกับลูกสาวนะคะ วันนี้ลูกสาวคนโตค่ะ เพิ่งปิดเทอมวันแรก ก็จะชวนเขามาช่วยเก็บกวาดหลังบ้านกันค่ะ คือตอนเด็กๆเปิดเทอมนะคะ ก็ไม่มีเวลาดูหลังบ้านเลยค่ะ หญ้าก็เลยขึ้นเต็มเลย ก็เลยวันนี้มีโอกาสนะคะ ระหว่างที่ตัวเล็กค่ะ ไปโรงเรียนนะคะ ก็ทุกอย่างส่วนใหญ่ก็จะทำเองค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาเราก็ทำเองค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ถามว่ามีลูกเล็กทำความสะอาดหลังบ้านหรือว่าทำงานบ้านยังไงนะคะ มามี้ต้าก็มีหลักการง่ายๆค่ะ ก็คือมามี้ต้าก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ อย่างเช่นหลังบ้านเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนซ้ายตรงกลาง และก็ส่วนด้านขวา อย่างที่มามี้ต้าเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะอยู่ฝั่งขวานะคะ ก็คิดว่าเราจะทำแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าเสร็จหนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะ พรุ่งนี้หรือมีเวลาว่างเราก็มาทำต่อค่ะ วันนี้มามี้ต้าจะเก็บทำความสะอาดปีกขวาก่อนนะคะ ก็ค่อยๆทำไปค่ะ แล้วที่เห็นอยู่นู่น เด็กใส่เสื้อสีส้มกางเกงสีชมพูนะคะ ก็ช่วยมามี้ต้าค่ะ ทำความสะอาดหลังบ้านนะคะ เด็กๆก็สนุกค่ะ ได้อยู่ใกล้ๆแม่ทำงานนะคะ ได้เล่นไปด้วย ทำไปด้วยนะคะ เอ่อ มามี้ต้าก็ให้เขาทำแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะตอนอยู่บ้านเนี่ยชุดอะไรก็ใส่ไปค่ะ ไม่ได้ห่วงว่ามันจะต้องเป็นแมทช์เดียวกันนะคะ ก็วันนี้ใส่หมวกสีชมพู ถุงมือสีส้มนะคะ กางเกงสีฟ้า รองเท้าสีม่วงค่ะ แจ่มที่สุดในปัตตภีนะคะวิธีทำการร่องผักนะคะ ที่ไม่ขุดดินนะคะ ก็มามี้ต้าก็เอาอิฐบล็อกอะค่ะ มาต่อ ต่อเป็นแถวนะคะ ยาว ความกว้างก็เพื่อนๆก็กะดูนะคะว่าต้องการความกว้างเท่าไหร่ ก็ความยาวเราก็ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ต่อเขาเรียงๆลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายนะคะ ใช้อิฐบล็อกเนี่ยปิดหัวปิดท้ายนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้แปลงผักนะคะ ง่ายๆค่ะ ทุกคนทำได้นะคะ เสร็จแล้วมามิต้าก็เอาดินนะคะ อยู่เมืองนอกนะคะ ดินน่ะเราต้องไปซื้อมาค่ะ ก็ไปซื้อหรือไปสั่งจากที่ร้านให้เขามาส่งที่บ้านนะคะ เราก็เอาดินมาใส่ เอาปุ๋ยใส่ค่ะ แค่นี้เองเราก็ปลูกผักได้แล้วค่ะถัดมาเราก็จะดูวิธีทำค้างแตงกวาแบบไม่ขุดดินกันนะคะ ง่ายๆก็อิฐนะคะ บล็อกยังมีเหลืออยู่ มามิต้าก็มาวางเรียงตามขนาดที่ต้องการที่จะใส่ไม้ลงไปนะคะ อันนี้เป็นไม้พลาสติกค่ะ สั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ก็มาใส่นะคะ ตามที่เห็นในวิดีโอกะขนาดเอา แล้วก็ใส่ลงไปในช่องนะคะ เขาจะอิฐบล็อกเนี่ยจะช่วยต้านแรงลมนะคะ ได้ดี มามิต้าก็เก็บก้อนหินนะคะ เพราะว่ามันเหลืออยู่นะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ มันก็จะช่วยให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แข็งแรงขึ้นนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ แตงกวาเขาต้องการค้างไต่ขึ้นไปนะคะ ลักษณะที่เห็นในวิดีโอค่ะ ส่วนค้างนะคะ มามิต้าก็ได้เชือกมาจาก อ่า ร้านเหรียญเดียวนะคะ ก็เอามาพันค่ะ มาต่อง่ายๆอย่างที่เห็นนะคะ เป็นชั้นๆขึ้นไป เดี๋ยวสักประมาณ สอง เดือนหรือ สาม เดือนค่ะ เราก็ต้องเอาค้างเนี่ยค่ะ ออกแล้วก็เก็บแล้วค่ะ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวค่ะ ก็ทำกันใหม่ทุกปีก็เลยทำแบบง่ายๆ เตรียมตัวไปรับตัวเล็กกันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มามี้ต้ากับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ